บอลเต็งเต็มเวลา by เติ้ลเต็มกราฟในค่ำคืนนี้นะขอพาเพื่อนมองไปในศึกฟุตบอลนะฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 นะหรือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่จัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะก่อนไปรับชมรับฟังนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้นะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆของผมเติ้ลเต็มกราฟผมขึ้นทุกช่องทางการติดตามไว้ที่ด้านหน้าคลิปแล้วนะถ้าเพื่อนคนไหนสนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนเติ้ลเต็มกราฟก็ @tle168 นะเกมหน้าช่องในค่ำคืนนี้นะฮะเดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะเป็นคู่คิกออฟเวลา 2 นาฬิกานะตรงตามเวลาประเทศไทยที่สนามแม็กไลฟ์สเตเดียมในประเทศสหรัฐอเมริกานะเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทางด้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะจากลาลิกาสเปนนะพบกับทางด้านนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเยอรมัน Head to Head ของ 2 ทีมนั้นนะครับ5เกมหลังเนี่ยราชันชุดขาวเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะด้วยการเก็บชัยชนะถึง 4 เกมนะแล้วก็เสมอกันมา 1 เกมในเกมล่าสุดเนี่ยนะเจอกันมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2024 นะเป็นทางด้านเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสกอร์ 5-2 ผลงาน 5 เกมหลังของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเยี่ยมด้วยการเก็บชนะถึง 4 เกมเสมอ 1 นะผลงานในเกมล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะทางด้านยูเวนตุสนะจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในรอบ 16 ทีมและผ่านเข้ารอบมาได้ นะฝากฝั่งทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองนะผลงาน 5 เกมหลังก็ดีไม่แพ้เรอัลมาดริดเลยนะครับนะก็เป็นการเก็บชนะถึง 4 เกมเสมอ 1นะเกมล่าสุดพวกเขาเอาชนะทางด้านมอนเทเรนะทีมจากเม็กซิโกนะด้วยสกอร์ 2-1 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วผ่านเข้ารอบมาได้ สภาพความพร้อมค่ำคืนนี้นะไปที่ฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะภายใต้การคุมทัพของยอดกุนซืออย่างชาบี้อลองโซนะครับนะซึ่งตอนนี้เข้ามาทำทีมก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็มีข่าวดีทางด้านคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะฮะแต่น่าจะออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองนะเป็นหลักก่อนนะเพราะว่าแกนหลักตอนนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะส่วนตัวเจ็บอย่างทางด้านเฮนริกนะเอดามิลิเตานะดานิเอลกาบาคาวแฟร์ลองเมนดี้ดาวิดอาราบ้ารวมถึงเอดูอาโดคามาวิงกาเนี่ยพวกนี้นะอยู่ใน list เลี่ยงทั้งหมดนะ ชวดแน่นอนนะค่ำคืนนี้มาดริดนะจะมาด้วยระบบนะ 3-4-3 นะ3ประสานในแดนหน้าน่าจะวางทางด้านฟรานกาเซียนะวีนิซุสจูเนียร์รวมถึงกอนซาโลกาเซียนะเป็นขุนพลหลักในแดนหน้านะส่วนตรงกลางก็ยังมีทางด้านจูสเบลลิงแฮมอาร์ดากูแลนะรวมถึงเฟเดริโกบันเบเดเป็นแกนหลักในแดนกลาง ฝากฝั่งทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ ค่ำคืนนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านโจฟเบลลิงแฮมนะน้องชายของจูสเบลลิงแฮมเนื่องจากมีติดทดแบนนะทำให้ชวดนะพี่น้องอดเจอกันในเกมในค่ำคืนนี้นะรวมถึงทางด้านเจมี่ไบโนกิทแทนนะที่ย้ายซบเชลซีไปก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะแต่ก็ยังมีแกนหลักนั้นจากเกมนัดล่าสุดนำทัพนะโดยทางด้านเชลูกิลาซี่ที่เหมาคนเดียว2ประตูค่ำคืนนี้ดอร์ทมุนด์จะมาด้วยระบบ 3-4-3 นะ3ประสานในแดนหน้ายังมีทางด้าน คาริมอันเดยามีนะยูเรียนบันแล้วก็หน้าเป้าอย่างทางด้านเชลูกิลาซี่นะนำทัพนะส่วนตรงกลางก็ยังมีทางด้านปาสกาลโกสรวมถึงมาร์เซลชมิเซอร์แล้วก็ทางด้านดานิเอลสเวนสันนะเป็นขุนพลหลักในแดนกลาง ความน่าจะเป็นของคู่นี้เงื่อนไขเนี่ยสื่อต่างประเทศยกให้ราชันชุดขาวเหนือกว่านะจำเป็นต้องชนะย้ำว่าแค่ชนะนะครับนะถ้าดูจากผลงานทั้งสองทีมตามสถิติเนี่ยถือว่าเบียดกันเลยนะแต่ถ้ามองเข้าไปในเกมจะเห็นได้ชัดว่าทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นชุดหลักเท่าไหร่นะเป็นการ rotation นักเตะซะมากกว่าแต่ผลดีของการ rotation นะนักเตะของเรอัลมาดริดนั้นทำให้เห็นได้ชัดเลยว่า นักเตะสำรองที่ลงมาเนี่ยนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเกมมากนะครับนะถ้าดูจากเกมล่าสุดที่เจอกับทางด้านยูเวนตุสเนี่ยโอ้โหพวกเขาสู้น่าดูเลยนะครับนะแล้วก็เห็นทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะแม้จะโดนยูเวนตุสเนี่ยกดนะเกมรับก็ถือว่ารับรัดกุมนะแล้วก็สวนกลับทำงานนะเชื่อว่าค่ำคืนนี้น่าจะมีทีเด็ดแถมยังได้ตัวทีเด็ดอย่างทางด้านคีลิยัน เอ็มบัปเป้กลับมานะมีผลต่อเกมแน่นอนนะส่วนทางด้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะเกมลุกมาแต่ว่าเกมรับเนี่ยนะก็ยังหลวมอยู่นะจะเห็นได้ชัดจาก 3-4 เกมหลังนะพวกเขาก็ยังเสียประตูง่ายอยู่นะเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เจองานใหญ่นะของแข็งจากทางด้านลาลิก้าสเปนผมเชื่อว่าใน 90 นาทีเนี่ยทางด้านราชาชุดขาวสามารถเบียดเอาชนะยูเวนตุสได้ทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้อย่างแน่นอนนะเชียร์ไปที่ราชันชุดขาวในค่ำคืนนี้นะฝากกดติดตามเติ้ลเต็มกราฟบนแพลตฟอร์มYouTube ด้วยในช่องบอลเต็งเต็มเวลา by เติ้ลเต็มกราฟนะใครชอบคลิปดีๆของผมก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆของผมนะผมขึ้นช่องทางการติดตามนะช่องทางร่วมชุมชนไว้ที่หน้าคลิปแล้วนะใครที่สนใจก็ @tle168 นะฮะมาร่วมชุมชนเต็มกราฟได้นะครับนะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะกิจกรรมดีๆในชุมชนไม่ว่าจะเป็นการแจกเสื้อนะเครดิตฟรียังมีเหมือนเช่นเคยนะขอเพียงแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเปิดใจนะลองมาร่วมชุมชนผมดูนะครับนะแนวทางดีๆมากมายในชุมชนสังกัดเติ้ลเต็มกราฟนะคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากเพื่อนไว้ด้วยกันแล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านดูบอลนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เต็มกราฟ